จัดไปครับใบแรก 23 TOTY ใบแรกครับไฟลุกครับ บราซิลครับคาเซมิโร่ครับไม่ใช่เหรอ ใครอ่ะแสนแตกแล้วครับใบแรกใบไม่ต้องรอบวก5เออร์ลิงเบลฮาแลนด์มันอะ ไฟลุกแล้ว เยอรมัน CM TOTY ใครเอ่ยเก็บไว้ครับตัวนี้หายากฮะจัดไป 99 บวกเอ้ยกระตุกนิดนึง ไฟลุกไหม ไฟลุกครับ มา เบลเยียมกองหน้าสปอตไลท์ใครเอ่ยหน้าม้ามาแล้วจ้า สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online4 เช่นเคยครับผมกับกิจกรรมใหม่ฮะนี่ครับ Exchange Reward 22 UCL X 23 TOTY นะครับมาใครที่เติมนะครับ 10,000 บาทก็จะมีสิทธิ์ได้ตัวนี้ด้วยแล้วก็มีสิทธิ์ได้การ์ดลุ้นบวก 6-8 แล้วก็ 6-8 เรอัลมาดริดด้วยนะครับแล้วก็นี่ LN ปีนี้เห็นคนได้กันเยอะมากนะครับจัดไปก่อนเลย 20,000 บาทหน้าม้าการีน่ามาแล้วจ้ะเต๋ามือทองอะไรเนี้ยไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ต้องเป็นหน้าม้าการีน่าแล้วจัดไป 20,000 จัดไปฮะ 20,000 บาท เรียบร้อย โอเค ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยสายฟรีนะครับกับภารกิจปลดล็อกรางวัลลุ้นนักเตะบวก8การไอคอนสามารถเล่นได้นะครับผมสายฟรีนะฮะตอนนี้เขาบอกว่าเข้าสู่ช่วงการรอแข่งรอบ 8 ทีม UCL mission ใหม่ของ Milestone เขาบอกว่าถ้าใครทำคลิป FIFA Online วิดีโอนะครับจัดทีมแฟนตาซีรอบแบ่ง 8 ทีมนะครับแล้วก็แชร์นะฮะรางวัลก็จะมี 25,000 FC รางวัลสูงสุดนี่คือ 50,000 FC เลยถ้าเลเวล 6 นะครับคือ Mission Exchange นะครับแล้วก็มีชุด NR ด้วย แจกฟรีนะครับรับได้ง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็สามารถทำได้ง่ายๆนะฮะก็คือลงคลิปช็อตเด็ดนะครับในชุดนักเตะ NR นะครับแล้วก็ใส่ UID ของคุณก็รุ้นรับรางวัลได้เลยนะครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ย 15-31 มีนาคมนี้ แลกคูปองเราจะแลกอะไรดีเอา10ใบไปเลยไหมเราต้องสะสมตั๋วนะครับให้ครบ10ใบถึงจะได้ของรางวัลเรอัลมาดริดนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าได้ง่ายหรือเปล่า ได้8ใบครับได้ไอคอน ยังไม่เท่าไหร่ เราเปิดไปเรื่อยๆได้1ใบตอนนี้ได้มาแล้วผมขอมาดริดก่อนใบหนึ่งแล้วกัน นะจะได้ใช้เงินไปเท่าไหร่ถึงจะได้ ครบตั๋วครบ10ใบ
หมดเยอะเหมือนกันนะนี่4,000แล้วนะ4,000แล้วไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ย เอา 4,600 บาทแรกครับ ใช้ตั๋ว10ใบแรกมาดริดไป 200ฮะ6ใบโอ้โห my god 7ใบ
มันได้ยากเหมือนกันนะตั๋วเนี่ย8ใบครับ9ใบ
ผมขอแลกนี้ด้วยแล้วกัน1ใบ โอเค ไป200ฮะ9ใบโอเค อีก10ใบไหมขอ10ใบไหมมาดริดก็ตัวโหดๆเยอะนะบวก8แต่ stat มัน98บวกนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะมีสิทธิ์ได้ตัวดีๆเยอะโอเค10ใบ ผมเอามาดริดเลยกันนะผมได้มา39ใบอันดับ1ของเซิร์ฟตอนนี้อันดับ1ของเซิร์ฟฮะ นี่ครับ Like and Share นะครับครบลุ้นรับเสื้อแจ็คเก็ต FIFA Online4 นะอันนี้คือกิจกรรม NR บุกยึด FO4 นะไปจัดกันได้เดี๋ยวรอเต๋า STP บุกยึดบ้าน <laughs> ไม่มีเสื้อแจกอะไรดีอย่าลืมเตือนผมด้วยนะว่าผมยังเหลืออีก4ตัวนะระหว่างรอไอเทมนะครับขอขายของก่อนเลยสปอนเซอร์หลักของเรานะครับนี่ทีแคลกูต้านะครับผมขอบคุณมากๆนะครับคนที่สั่งไปแล้วมารีวิวได้นะฮะว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างผิวของคุณขาวกระจ่างใสขึ้นไหมนะครับผมตัวนี้นะครับทีแคลกูต้านะครับผมมี30เม็ดนะครับใน1ซอง490 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่เข้าไปดูได้กินง่ายๆครับ2เม็ดก่อนอาหารนะครับผมตัวนี้จะช่วยอะไรจะช่วยให้ผิวของคุณนะครับทั้งตัวเลยไม่ใช่แค่ผิวหน้านะฮะผิวแขนผิวขาผิวตัวคุณก็ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็จะช่วยลดรอยสิวนะครับฝ้ากระจุดด่างดำก็จะเลือนหายไปนะครับผมตัวนี้เลยทีแคกูต้านะฮะก็พี่เต๋ากินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกเช้าทุกเย็นนะครับวันละ2เม็ดแต่ถ้าใครอยากเห็นผลเร็วก็กิน3เวลาเลยนะครับเช้าเที่ยงเย็นก็จะเห็นผลเร็วขึ้นนะครับ1ซองนี้ก็จะน่าจะเห็นผลแล้วนะครับผมทีแคกูต้าตัวนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าใครดูคลิปนี้ก็ไปจัดกันด้วยนะฮะนี่สปอนเซอร์หลักนะครับของหน้าม้าการีน่าของผมนะครับทีแคกูต้ามาดูกันว่าทีแคกูต้าจะช่วยหรือเปล่าวันนี้แสนล้านจะแตกหรือเปล่าจัดไปครับมา ลุ้นกันดีกว่าตอนนี้มีอยู่4,600,000 ล้านนะครับมาดูกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะ จะถึง5ล้านล้านหรือเปล่า ได้มาประมาณ200,000 ล้าน M ครับ ได้มาประมาณ200,000 ล้าน ไม่ถึง สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะมาดูกันว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับโอเคเปิดก่อนเลย7ใบครับ102บวกมาไฟลุกหรือเปล่า ไฟจะลุกหรือเปล่า ไม่ลุกนะฮะ ไม่ลุก UCL ออกเยอะนะช่วงนี้การ์ด UCL ออกเยอะเพราะว่ามันรอบ8ทีมนะเอาการ์ดไหนดีเอาบวก5แล้วกันครับ2ใบบวก5แน่นอน ไปครับไฟไม่ลุกอีกแล้วจ้า อ่ะไอคอนเลยแรกนะครับ109บวกเปิด2ใบไปเลย ไม่มีเสียงอื้อๆพี่อ๋อน่าจะเป็นเสียงแอร์นะ แต่ว่าน่าเสียงแอร์ เอา UCL O ก่อนแล้วกันนะ22 UCL O 2ใบครับ บวก5มาดูกันครับว่าจะได้อะไร เอ้ยไฟลุกว่ะ อังกฤษ ประตูสเปอร์ครับใครเอ่ย ฟอสเตอร์โอ้โห stat 85 บวกแต่ราคาโอ้โห จะขายออกไหมเนี่ยขายไม่น่าออกเป็นฟอสเตอร์อ่ะ102 บวกบ้างอ่ะทีละใบครับไป102 บวกบ้าง เบาลงแล้วครับน่าจะแอร์โอเคครับโรดี้บวก10ไอ้บวก10บวก5 stat 110ไปต่อฮะไฟลุกไหมไม่ลุกครับ จอห์นสโตน แมนซิตี้ดับ70นอมินีเปิดเลย2ใบไม่ต้องรอบวก5เออร์ลิงเตาฮาแลนด์มาหน่อย ไฟลุกแล้ว เยอรมัน CM TOTY ใครเอ่ย โทนี่โครสครับ stat 114ครับผมบวก5 58,000 ล้านครับผมโทนี่โครส TOTY stat 114แล้วก็โอซิมนะครับหน้าม้ามาแล้วจ้า ตัวนี้ก็น่าเล่นกำลังมาแรงนะวิกเตอร์โอซิมเฮนว่าที่นักเตะแมนยู ขนาดนั้นเชียร์เหลืออีกไม่กี่ใบแล้วนะไฮไลท์มาเรื่อยๆนะ เปิดไปนี้หน่อยนะครับ23 TOTY นอมินีบวก4เผื่อจะได้ตัวเด็ดๆมาตีบวกถือว่าไม่หนัก โทโมริกักโปจ้า เปิดลุ้นบวก8กันเนาะใบนี้ที่เราได้มา จากการแลกตั๋ว stat นะครับ95บวกบวก5ถึงบวก8พร้อมนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปใบแรก LN หน่อยบวก8ขอบวก8นะ โอ้โหบวก7ครับกุนเดสอันนี้คือใบที่แลกตั๋วมานะครับอันนี้มีแลกตั๋วอีก4ใบนั่นก็2ใบเดี๋ยวมาดริดเดี๋ยวผมเปิดท้ายๆเลยแล้วกันเอามาลุ้นบวก5ก่อนดีกว่าเห็นข่าวเมื่อเช้าปาเต้โพสแล้วครับตกใจเลยแกรมมี่กับ IS จับมือทำคอนเสิร์ตคนลุก อ๋อครับผมเข้ามาฝากขอคนละไลค์นะฮะเอามาลุ้นกันครับ23 TOTY บวก5มาดูว่าหน้าม้าเปิดเนี่ยหน้าม้าการีน่าที่ทุกคนบอกว่าผมคือหน้าม้าเนี่ยจะได้ของดีๆหรือเปล่าจัดไปครับใบแรก23 TOTY ใบแรกครับไฟลุกครับ บราซิลครับคาเซมิโร่ครับไม่ใช่เหรอ ใครอ่ะ มิลิเตาครับผม 152,000 M ครับผมมิลิเตาครับแสนล้านแตกแล้วครับผมแสนแตกแล้วครับใบแรกใบที่2ต่อเนื่องเลยครับแสนที่2มา แสนที่2มา อาร์เจนตินาหน่อย โอฮอลแลนด์ครับเซนเตอร์แบ็กใครเอ่ย เวอร์จิลฟันไดครับ 240,000 M ครับผม 240,000 M ครับได้2เซนเตอร์แบ็กครับผมแตกแล้วแตกอีกครับแสนล้านนะพลัง ทีแคลกูต้าตัวนี้2ตัวนี้ใช้งานได้มิลิเตาโคตรดีฟันไดก็ stat 117อ่ะมิลิเตาจะแสนต้นๆแต่ถ้าเป็นแบบพวกเมสซี่แม่อะไรเงี้ยโอ้โห400,000 500,000อ่ะเอาลง TikTok มีครับมีเอาลง TikTok ด้วยครับนี่มันการ์ดออนนะพี่ได้ตัวหลักเฉย อันนี้คือ23 TOTY ตัวหลักไงแต่ออ่ะ เหลืออีก 6 ใบสุดท้าย ขอลุ้นใบที่เราแลกตั๋วมาก่อน อันนี้คือการ์ด Real Madrid นะครับ มี P E 21 22 NG EVS P Cap P B T B S P L L N แล้วก็ Madrid stat นะครับ 98 บวก แล้วก็บวก 6 ถึงบวก 8 อยากได้บวก 8 ผมว่ากิจนี้ยังไงก็ไม่เจ๊งถ้าไม่ได้เตโอ ซีดานมาเต็มตลาดแล้ว เต็มตลาดแต่ว่ามันก็แพงอ่ะ ถ้าเราจะไปซื้อกับตีบวกเองมันก็ขึ้นยากใช่ไหมครับ ไอ้มิลิเตากับฟันไดอ่ะ stat มันสูงนะ อะไรก็แพง อ่ะ เรามาเปิดกันคนละไลค์ขอคนละไลค์นะครับ คลิปนี้จะได้แบบกระจายไปให้คนอื่นได้มาดูว่าไอ้หน้าม้าการีน่ารอบนี้มันจะล้านล้านแตกหรือเปล่า เพราะตอนนี้ได้ประมาณ 400,000 M แล้วตอนนี้เหลืออีก 600,000 เท่านั้น ไปใบแรกครับ จัดไป 98 บวกมาดริดบวก 8 มา เรอัลมาดริดบวก 8 มา โอ้โห ไม่ใช่ครับ BOE ครับ ปีกขวา ใครเอ่ยแรดฟอร์ดเหรอ บูกาโยซาก้าครับ อาร์เซนอลบวก 8 ตัวนี้ stat 114 ครับ ถือว่ากลางๆนะ กลางๆนะ แต่เป็นนักเตะอังกฤษ อาร์เซนอลด้วย ตอนนี้ทีมลุ้นแชมป์ผมว่าหลายๆคนแฟนอาร์เซนอลก็น่าจะคลึกครื้นกันมาก ผมเห็นฟอร์มอาร์เซนอลเล่นแล้วแบบ โอ้โห เล่นดีจัด โดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย ซาก้าตัวเนี้ย ก็รู้นะว่าจะไปทางซ้ายอ่ะ แต่ว่าก็เอาไม่อยู่ อ่ะ คิดเหมือนกันไหมเนะเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือแบบ ตอนมันเจอแมนยูอ่ะ โอ้โห ลูกช้อนี่เอายังไม่อยู่เลย ถือว่าโอเคตัวนี้ผมยังมีสูตรของผมอยู่ครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับ ว่าคือกด 1 ปุ๊บ แล้วก็ให้เมาส์มันหายไป แล้วเราก็ปล่อย ผมกดแล้วนะตอนนี้ เมาส์หาย รอเมาส์หายแล้วจัดเลย เมาส์หายครับ ไป ไปฮะ บวก8มา มารินบวก8โอ้โห ไฟเย็นมาว่ะ ถือว่าพลาด ลืมมันไม่ใช่บวก8 100%นะมันมีบวก6ด้วยไปต่อครับใบนี้ไม่ต้องมีสูตรอะไรทั้งนั้น ไม่เชื่อในสูตรแล้วหน้าม้าการีน่าอย่างเรา นั่นไงล่ะ ไม่เชื่อในสูตรปุ๊บ จบเลยอีกใบหนึ่งหัวร้อนแล้วจ้า เรอัลมาดริดมา ไฟลุกจ้า ทีมอะไรเช็ค CAM Spotlight ใครเอ่ย แสนล้านแตกครับใครเอ่ย ใครอะตัวนี้ชื่ออะไรใครตัวนี้กองกลางตัวรุกเช็คนะครับ stat ใช้ได้เลยตัวนี้แสนล้านนะไม่รู้จักแต่เดี๋ยวเราได้รู้จักแน่ใครรู้จักชื่อพิมพ์มาบอกหน่อยครับฮัลโหลเซกนิวเดอบรอยสายแปลก2เท้าเล่นหน้าได้ตัวนี้2เท้าเหรอโคตรคุ้มเจ้าชายฮาโลเซฮาโลเช็คเหรอฮาโลเช็คหรือว่าพี่เสก
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
อ่านว่าเสกโลโซตัวนี้ดีครับหรือเป็นม้ามืดดาวรุ่งครับเฮ้ยเก็บไว้มีคนบอกให้เก็บไว้อดัมโลเซกครับตัวนี้ขอบคุณมากครับหน้าม้ากลับมาแล้วมียิงไกล finish shot โอ้โหตัวนี้ย้ายทีมราคาพุ่งเก็บไว้ครับตัวนี้หายากนะ115 stat อาจจะไม่เยอะแต่115ผมว่าค่าพลังเยอะค่าพลังเยอะแน่นอนมีข่าวกับบาเยิร์นด้วยเหมือนอารมณ์เหมือนเดอบรอย2เท้า โอเคนี่มีตัวเล่นใหม่แล้วนะครับอดัมโลเช็คนะอดัมโลเช็คมีในตลาด1ตัวรีบไปสอยมาเลยนะตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่ต่อจะมาลองเล่นดูนะครับว่าจะโหดขนาดไหนตัวนี้โอเค ถือว่า4ใบนะครับจากกิจกรรมนี้ได้บวก8มา2ตัวก็ยังมาถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะได้ตั้ง4ใบแต่บวก8มา2ก็คือ 50% นะครับเรายังเหลือมาดริดอีกนะครับอีก4ใบอ่ะ มาลุ้นปี LN กันหน่อย97บวก6แสนล้านแล้วพี่โอเคใบแรกตัวนี้ขอสูตรเดิมนะใบนี้อยากได้สูตรนี้กด1แช่ไว้ครับ แล้วก็รอให้มันหายไปเมาส์หายไปก็ เปิดได้เลย เมาส์หายยังเมาส์หายแล้วครับไปครับใบนี้97บวกขอ LN มา LN มา <coughs> จุกจุก จุกจุกคลาเส้นคลาเส้นอ่ะ บวก6ด้วยจ้ะตัวนี้หากันให้ควักจัดทีมฟูลล้น ขอคนละ1ไลค์นะครับผมเข้ามาแล้วฝากคนละ1ไลค์นะฮะหรือจะสมัครเป็นสมาชิกใหม่ของเต๋า_STP ก็ได้นะครับมาเป็นสมาชิกด้วยกันนะขอลุ้นนะใบนี้ตั้งใจมากอธิษฐานเลยขอให้ได้บวก8ใบนี้ครับ ไป ไปไปครับ ไฟลุกมาโอ้โหไฟเย็น เหลืออีก2ใบแล้วครับถือว่า2ใบเมื่อกี้บวก8นี่ไม่ work มากมาดูนี่ครับ stat เยอะที่สุด99บวกเมื่อกี้เราเปิด98บวกไปแล้วนี่99บวกก่อนจะเปิด tie-in สักครู่หนึ่งนี่ฮะทีไคกูต้าตัวนี้นะครับผม กินได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแนะนำอายุ15ปีขึ้นไปนะครับผมตัวนี้เป็น 3 in 1 เลยนะครับมีทั้งวิตามินซีนะครับแล้วก็มีคอลลาเจนจากปลาทะเลแล้วก็กลูตาไทโอนนะครับตัวนี้จะช่วยให้ผิวของคุณขาวกระจ่างใสนะครับผมทั้งผิวตัวผิวหน้าแล้วก็ผิวของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม1ซองมี30เม็ดนะครับกินเช้าเย็นก่อนอาหาร2เม็ดนะครับมื้อเช้า2เม็ดมื้อเย็น2เม็ดแค่นั้นเองครับผมดูแลสุขภาพผิวคุณด้วยครับทีไคกูต้าสปอนเซอร์หลักของติดเต๋า X FIFA Online4 สนับสนุนด้วยนะครับผมตัวนี้พี่เต๋ากินเองนะครับรับประกันนะไปจัดไปหมดตูดเพราะสูตรที่ <laughs> จริงๆไม่ใช้สูตรแล้วหมดตูดตลอดขอมาดริดสักตัวได้ไหมถ้าคลิปนี้ on ไปแล้วถึงเกิน 150,000 วิวเดี๋ยวจะกลับมาเปิดอีก 20,000 บาทฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอร้องแหละ ช่วยดูกันหน่อยนะครับผมขอบคุณครับไปครับใบแรก ไฟไม่ลุกครับ ไฟไม่ลุกครับถ้าเจ๊งคือเจ๊งเลยครับใบนี้หน้าม้าไม่มาครับสปอตไลท์ตัวนี้ไม่มาเหลืออีกใบสุดท้าย ใบสุดท้ายของวันนี้แล้วเปอร์เซ็นต์มันออกมันก็ยากอ่ะคนดูเยอะขนาดนี้จะมาทำให้ผิดหวังได้ไงครับ GM ทางการีน่าคุณยังไม่เลิกงานอีกนะ ผมขอให้คุณเลิกงานตอนนี้ได้แล้วครับผมจะเปิดการ์ดใบนี้ฮะบวก8ต้องมาแล้วโอเคไปครับใบสุดท้ายของวันนี้จัดไป99บวกเอ้ยกระตุกนิดนึง ไฟลุกไหม ไฟลุกครับมา เบลเยียมกองหน้าสปอตไลท์ใครเอ่ย โรเมลูลูกากูโอ้โห stat 112โอ้โห บวก6อีกต่างหากเพิ่งเห็นว่าบวก6โอ้โหไม่มาบวก8นึกว่า8เกือบรวยแล้วโอ้โห ถ้าลูกากูบวก8มา stat จะ119ครับราคา 200,000 ล้านนะแต่มันมาบวก6สรุปครับวันนี้3ตัว top ครับอ่ะให้5ตัว top เลยแล้วกันบูโยซาก้าโทนี่โครสแล้วก็โฮเช็คนะครับแล้วก็มิลิตาวฟานไดนี่คือตัวที่ดีที่สุดวันนี้เกือบรวยแล้วครับวันนี้เกือบรวยแล้วแต่ได้มาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคปลอบใจตัวเองนะครับเอาฝากอีกทีแล้วกัน 150,000 วิวอ่ะไม่ต้องถึง 150,000 อ่ะขอแสนวิวก็พอแสนวิวอ่ะ100,000 วิวคลิปนี้นะครับตัวคลิปไฮไลท์นะถ้าถึงเดี๋ยวกลับมาเปิดอีก 20,000 ตัวนี้ซ้ายขวานะครับผมได้ดู stat ประมาณนี้ เอาเรื่องนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันมานะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย